มากกว่า passion มากกว่าฟุตบอล และนี่คือ ช้างศึกพอดแคสต์
สวัสดีครับ คุณอยู่กับเซนเซแปะวิทูลสูงกิจบูลในรายการช้างศึกสรุปให้นะครับ เป็นหนึ่งในช่องแล้วก็เป็นหนึ่งในรายการของพอดแคสต์ ช้างศึกพอดแคสต์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำตัวสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ คือผมชื่อวิทูลสูงกิจบูลนะครับ ในวงการวิทยากรนะ วงการทำคอนเทนต์ก็เรียกว่าเซนเซแปะนะครับ ก็ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ชอบสรุปหนังสือนะครับ ปัจจุบันก็มีเพจที่ชื่อว่าสรุปให้นะครับ แล้วก็ได้รับเกียรติเนาะจากทางช้างศึกพอดแคสต์นะครับ ให้มาร่วมรายการหรือว่าโครงการดีๆนะครับ ก็คือเอาหนังสือดีๆที่เกี่ยวกับฟุตบอลการพัฒนาตัวเองนะครับ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ วันนี้นะครับผมก็มีหนังสือเล่มหนึ่งเนาะที่ผมคิดว่าคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบฟุตบอลเนี่ยนะครับ น่าจะชอบมากๆเลยคือถ้าเราชื่นชอบบอลไทยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่เราจะต้องรอในการที่จะรอให้ทีมชาติไทยนะครับ หรือว่าสโมสรไทยเนี่ยเขาแข่งขันใช่ไหมยิ่งช่วงนี้เนาะช่วงที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย โปรแกรมทีมชาติเนี่ยครับเขาก็หยุดไปสักพักหนึ่งเนาะยังไม่มีโปรแกรมจะกลับมาอย่างชัดเจนนะครับ ผมก็เชื่อว่าพวกเราก็จะมีสโมสรไทยเนาะแล้วก็สโมสรต่างประเทศนะครับ ที่เราชื่นชมแล้วเราก็เชียร์ใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดผมนึกถึงว่าแล้วเราดูสโมสรหรือว่าดูฟุตบอลของประเทศไหนบ้างเนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเชียร์แล้วก็ติดตามเนาะสโมสรจากทีมของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งก็คือพรีเมียร์ลีกนั่นเองเนาะหนังสือวันนี้ครับที่ผมจะเอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็จะพูดในมุมว่าเราสามารถจะเรียนรู้อะไรได้นะครับ ชื่อว่า The Mixer นะครับ เจาะลึกแท็กติกพรีเมียร์ลีกนะคำโปรยของเขาก็น่ารักมากเลยนะครับ จากโยนมั่วไร้จุดหมายสู่ฟอลส์ไนน์อัจฉริยะนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดย ผู้ชายที่ชื่อว่าไมเคิลค็อกนะครับ เป็นนักเขียนแล้วก็เป็นนักข่าวนะครับของเครือ The Athletic นะ แล้วก็เป็นคนที่วิเคราะห์ฟุตบอล เขาเรียกว่าในรายการของ ESPN นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเว็บไซต์ แล้วก็หนังสืออีกเล่มหนึ่งนะที่ดังมากๆของเขาชื่อ Zone Marking นะครับ คนคนนี้นะครับเขา เรียกว่าดังแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลขนาดไหนเนี่ย คือเขาได้รับเกียรติถึงขนาดว่าให้เป็น Best Football Influencer นะคือผู้ทรงอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลนะครับในปี 2015 คู่กับอดีตนักเตะที่ดังมากๆคนหนึ่งของประเทศอังกฤษนะครับ คนคนนั้นก็ชื่อแกรี่ ลินิเกอร์เนาะ ก็พิสูจน์ได้เลยนะครับว่าหนังสือ The Mixer เนี่ยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเนาะหลายๆท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะแล้วสำนักพิมพ์ไหนนะครับสำนักพิมพ์ Leaf Bridge นะครับ Leaf Bridge นะครับ หนังสือเล่มนี้มีความหนาอยู่ที่ 591 หน้านะครับแต่ผมต้องบอกเลยว่าเป็น591หน้าที่อ่านง่ายมากนะครับโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบฟุตบอลโดยเฉพาะประเทศของฟุตบอลของประเทศอังกฤษนะครับราคาอยู่ที่450 บาทเนาะคือแบบถ้าใครที่รู้สึกแบบเห็นครั้งแรกเรารู้สึกโหมันหนาอย่างนี้จะอ่านไหวไหมนะครับในความเป็นจริงแล้วอ่านง่ายมากเลยนะครับแล้วเราสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเจ้าหนังสือเล่มนี้ เป็นเหมือนพงศาวดารที่เราอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ด้วยนะครับพงศาวดารมันคือประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องของประเทศเรื่องของชาติหรือเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนให้ความสนใจเนาะหนังสือเล่มนี้แทบจะไม่ต่างอะไรกับ พงศาวดารของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับเพราะว่ามันมีการเล่าเรื่องนะที่เกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยตั้งแต่ปีแรกสุดของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับซึ่งน่าจะเป็นปี 1992 นะครับแล้วก็มาจบเอาเจ้าตัวหนังสือเนี่ยเขาจบอยู่ที่ประมาณปี 2016 นะ2016 2017 อะไรประมาณนี้เนาะในหนังสือเนี่ยครับมีทั้งหมด8ส่วนด้วยกันนะครับก็จะมี8บทใหญ่ๆแต่ว่าทุกบทเนี่ยหลักๆเลยก็จะพูดถึงเรื่องของพรีเมียร์ลีกในมุมในบริบทต่างๆเนาะซึ่งต้องบอกว่าอ่านแล้วจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจฟุตบอลมากขึ้นเข้าใจผู้จัดการทีมมากขึ้นรู้ว่านักเตะเนี่ยมีอิทธิพลไม่ใช่แค่เพียงแต่ในสนามเนาะแต่ว่าเขามีอิทธิพลตอนที่ซ้อมหรือว่าตอนที่เขาทำบางเรื่องให้กับสโมสรทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่อะไรพวกนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่าตรงๆว่าหนังสือมันเล่าอะไรบ้างเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอยากให้พวกเราอะครับไปติดตามใน ที่มันเป็นวิชวลของใน เพจช้างศึกนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปโพสต์ในเพจสรุปให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทางเนาะวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดในอีกมุมหนึ่งว่าเอ๊ะหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วเนาะแล้วก็ในฐานะที่ผมเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบฟุตบอลไทยนะครับก็เชียร์ทีมชาติไทยเหมือนพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันเนี่ย ผมคิดว่าเราสามารถจะเรียนรู้อะไรได้บ้างนะครับจากเจ้าหนังสือที่ชื่อว่า The Mixer เจาะลึกแท็กติกพรีเมียร์ลีกนะครับผมคิดว่ามันมีอยู่3มุมนะที่เราอาจจะเรียนรู้จากเขาได้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นมุมมองของผมนะครับจากการที่อ่านหนังสือมาทั้งเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ต้องเชื่อผมก็ได้เนาะแต่อยากชวนทุกท่านเนาะที่รักทีมชาติไทยรักอยากเห็นทีมไทยฟุตบอลสโมสรไทยเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดในเพจช้างศึกอีกทีหนึ่งแล้วก็ลองฟังที่ผมพูดดูเนาะแล้วก็แนะนำแล้วก็แบ่งปันความรู้กันได้เลยนะครับเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดนะครับก็คือว่า ผมคิดว่าความก้าวหน้าเนี่ยครับมันเกิดจากการที่เรายอมรับความเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวผมขอพูดซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับความก้าวหน้ามันมักจะมาจากการที่เราเนี่ยยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะครับในหนังสือชื่อ The Mixer เนี่ยนะครับคุณไมเคิลคอกซ์เนี่ยเขาเขียนไว้ได้น่าสนใจมากๆเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาเขาเรียกว่าในแต่ละปีเนี่ยนะครับมา เราดูเป็นปีๆเนาะเราเชียร์บอลเป็นฤดูกาลฤดูกาลใช่ไหมครับแต่ละปีก็จะมีแชมป์แต่ละปีก็จะมีแท็กติกที่น่าสนใจเราก็จะเห็นเป็นจุดๆๆเนาะแต่ถ้าเราเอา25ปีเนี่ยครับมาต่อกันนะครับเป็นจุดๆๆแล้วเราจะเห็นความ เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะแล้วถ้าเราเอาปี1992เนาะอยากจะชวนทุกท่านลองนึกย้อนไปดูเนาะว่าฟุตบอลไทยเมื่อ25ปีที่แล้วกับฟุตบอลไทยใน25ปีนี้มันเหมือนหรือต่างกันยังไงพรีเมียร์ลีกก็ไม่ต่างกันเลยครับก็คือเมื่อ25ปีที่แล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของพรีเมียร์ลีกคือ1992เนี่ยครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคือ2020แล้วเนาะ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะมองเป็นปีต่อปีไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเราต่อกัน25ปีเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้เจ้าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เต็มใจหรือว่าไม่เต็มใจนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เกิดความก้าวหน้าเสมอ ว่ากันว่านะครับถ้าเรานึกถึงยุคสมัยแรกๆของการ เป็นพรีเมียร์ลีกเนาะต้องเล่านิดนึงก่อนนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพรีเมียร์ลีกมันมาได้ยังไงแล้วมันต่างอะไรกับฟุตบอลดิวิชั่นสูงสุดเนาะเมื่อตอนสมัยผมเด็กๆผมก็สงสัยนะคือเอาก็มีฟุตบอลดิวิชั่น1สูงสุดไปแล้วทำไมยังต้องเปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์ลีกอีกนะครับเหตุผลที่เขาตั้งขึ้นมาเพราะว่าเขาต้องการให้มันเกิดความแตกต่างแล้วสิทธิพิเศษที่เกิดขึ้นก็คือพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับสามารถที่จะเจรจาขอลิขสิทธิ์สปอนเซอร์หรือว่าค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดได้โดยที่ไม่ต้องพ่วงกับดิวิชั่นอื่นๆนะครับซึ่งการทำแบบนี้มันทำให้เกิดอำนาจในการต่อรองแล้วก็เกิดเขาเรียกว่า จุดขายที่มันดีมากๆนะครับผลที่ตามมาก็คือทำให้สโมสรที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับสามารถที่จะมีรายได้เข้ามาในการที่จะพัฒนาทีมของตัวเองเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะซึ่งก็เป็นทั้งข้อดีข้อด้อยเนาะถ้ามองกันนะครับแต่ว่าไอ้นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ นอกจากนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดๆนะครับในยุคพรีเมียร์ลีกเนาะนี่ผมอยากจะพากลับเข้ามาในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คือการที่เขาเกิดการรับนักเตะใหม่ๆเข้ามาเนาะในหนังสือเล่มนี้เขาพูดเอาไว้ว่าณวันที่เปิดฤดูกาลหรือว่าแมตช์แรกๆของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับคือที่เกิดขึ้นในปี 1992 เนี่ยมีนักเตะต่างชาติรวมกันเนาะคือนักเตะต่างชาติก็คือนักเตะที่ไม่ได้เป็นสัญชาติอังกฤษกับสหราชอาณาจักรอย่างพวกเวลส์ไอร์แลนด์อะไรพวกนี้นะครับรวมกันเลยเนี่ยจาก22ทีมเนาะเมื่อก่อนมันเตะกันทั้งหมด22ทีมนะครับ ว่ากันว่าไม่เกิน11คนนะครับแต่หลังจากที่มีกฎบอสแมนเนาะมีกฎบอสแมนหลายๆท่านน่าจะพอทราบกันแล้วเนาะก็คือนักเตะสามารถจะย้ายตัวได้เมื่อหมดสัญญาโดยที่แบบไม่ต้องรอให้สโมสรอนุมัตินะครับเราสามารถไปคุยได้ไปเลยเป็น free agent อะไรพวกเนี้ย หลังจากที่มีกฎบอสแมนขึ้นมาเนี่ยครับประมาณสักปี 2009 หรือ 2005 เนี่ยนะผมจำไม่ผิดคือแบบอีกแค่4ปีให้หลังอะไรประมาณเนี้ยนะครับปรากฏว่ามีอยู่ทีมหนึ่งเนาะคือเกิดเหตุบังเอิญนะครับนั่นก็คือทีมเชลซีเนาะทีมเชลซีเนี่ยมีการประกาศตัวผู้เล่นออกมาแล้วก็พบว่า11คนเนี่ยครับไม่มีสักคนเลยที่เป็นสัญชาติอังกฤษนะครับนี่ก็คือหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันเนาะนะครับผมเลยบอกว่าความก้าวหน้าเนี่ยมันมักจะมาจากการยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบเนาะทีนี้ย้อนกลับมาอีกสักนิดนึงเนี่ยถ้าถามว่าในจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับนักเตะคนไหน ที่น่าจะมีอิทธิพลสูงที่สุดในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนจะนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งเนาะที่ใส่เสื้อสีแดงนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ก็คือเวลาเขาเตะบอลเนี่ยเขาก็จะทำคอปกตั้งๆใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงผู้ชายที่เปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริงเลยผู้ชายคนนั้นก็ชื่อว่าเอริกคันโทนาเนาะ ถ้าใครที่รุ่นราวคราวเดียวกับผมเนาะคือเกิดในยุค 90 นะครับนะ <laughs> ผมเกิดปี 82 นะครับก็ เริ่มเชียร์บอลตอนอายุ10ต้นๆเนี่ยเหมือนกันนะเหมือนกับอาจจะเหมือนกับพวกเราหลายๆคนเนี่ยก็จะมีรูปของเอริกคันโทนาเนาะ The King คองโตหรือว่าเอริก the King เนี่ยครับอยู่ที่เป็นโปสเตอร์เนาะใช่ไหมแล้วก็แปะไว้ที่กำแพงอะไรพวกเนี้ย คันโทนาเนี่ยครับเขาไม่ได้มีอิทธิพลแค่เฉพาะเรื่องของภาพลักษณ์หรือเรื่องของฝีมือเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับคันโทนาเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมพูดนี้ไม่ได้พูดเกินจริงเพราะว่าในหนังสือเนี่ยเขามีบทสัมภาษณ์ของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นตำนานนะครับเป็นโกในตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับนะคนคนนี้ก็คือปีเตอร์ชไมเคิลนั่นเองนะนักเตะในยุคเดียวกันกับของคันโทนานะครับเขาก็บอกไว้ว่าการเข้ามาของคันโทนาเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยสิ้นเชิงเมื่อทุกคนนะครับที่ได้เห็นคันโทนาเล่นแล้วเนี่ยเขารู้ทันทีเลยว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกนะครับซึ่งคำพูดนี้มันก็คงไม่ได้กล่าวเกินจริงเนาะเพราะหลังจากที่คันโทนาเนี่ยครับเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีแรกเลยเขาก็พาทีมเนี่ยได้แชมป์เลยนะครับแล้วก็5ปีที่เขาอยู่นะตั้งแต่เปิด92 93 94 95 96อะครับเขาพาทีมได้แชมป์ทั้งหมดถึง4ครั้งจาก5ครั้งนะครับพลาดอยู่แค่ฤดูกาลเดียวให้กับแบล็กเบิร์นในปี 1994 1995 นะครับซึ่งปีนั้นก็เป็นปีบังเอิญที่มันเกิดเหตุการณ์กับคันโทนาก็คือถ้าใครติดตามตั้งแต่ยุคสมัยนั้นก็คือคันโทนาเนี่ยโดนไล่ออกแล้วก็ไปมีเรื่องนะครับ กางฟูคิกใส่ <laughs> กางฟูคิกนะครับใส่แฟนบอลใช่ไหมนะที่ไปล้อเลียนเขาแล้วก็คุณแม่ของเขาอะไรเงี้ยเนาะแล้วเขาก็โดนแบนไปการแบนครั้งนั้นเนี่ยถึงก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสูญเสียแชมป์ไปเลยทีเดียวนะครับไม่อย่างนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะได้แชมป์รวดเดียวเลยคือ5ปีติดก็ได้นะครับอ่ะคันโทน่าก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะฮะนอกจากนี้เนี่ยในหนังสือเนี่ยเขายังพูดถึงเรื่องของคันโทน่าว่ายังน่าสนใจอีกว่านอกจากเอกลักษณ์แล้วก็เรื่องของ วิธีการเล่นเนาะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีหน้าต่ำนะเบอร์10คือเล่นเป็นเบอร์10เนาะคันโทน่าจะใส่เบอร์7ก็จริงแต่เล่นเป็นเหมือนกับหน้าต่ำนะครับที่เขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ต่อบอลเลี้ยงบอลชิปบอลได้อะไรพวกนี้สมัยก่อนกองหน้าเนี่ยจะอยู่ในเขตโทษแล้วก็รอการครอสบอลจากปีกเข้ามาเนาะนี่คือสไตล์อังกฤษแท้ๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่ คันโทน่าเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลเนาะในเชิงของ ที่เกิดขึ้นในสนามแต่อีกอันนึงเลยสิ่งที่คันโทน่าเข้ามาเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับก็คือรูปแบบของการซ้อมนะครับว่ากันว่าคันโทน่าเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ชอบมากกับเรื่องของการฝึกพิเศษฝึกซ้อมนะครับเขาเนี่ยเคยถึงขนาดที่ว่า เวลาซ้อมภาคปกติเสร็จเนี่ยเขาก็จะขอโค้ชว่าช่วยเก็บหรือว่าขอผู้รักษาประตู1คนได้ไหมช่วยซ้อมกับเขาหน่อยแล้วก็ชวนเยาวชนอีก 1-2 คนเนี่ยมาเล่น การซ้อมกับเขานะครับเหมือนช่วยฝึกซ้อมอะไรประมาณนี้เนาะซึ่ง2คนนั้นเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อเนาะก็มักจะเป็นคนที่ชื่อว่าแกรี่เนวิลกับเดวิดเบคแฮมนั่นเองนะครับก็ว่ากันว่า Class of 92 เนี่ยนะครับ Class of 92 เนี่ยได้รับอิทธิพลจากการมาของเอริกคันโทนาเนี่ยสูงมากๆนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของ นักเตะผมก็เชื่อว่าคนที่มามีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือเอริกคันโทนาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงโค้ชเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่สร้างผลลัพธ์ได้โดดเด่นมากๆเลยแต่ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาทำให้ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยนะครับเขาเติบโตแล้วก็แบบคือไม่หยุดพัฒนาเช่นเดียวกันเนี่ยก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าอาร์เซนเวนเกอร์เนาะอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยครับเข้ามาอยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ no name มากในอังกฤษเนาะคือไม่เคยคุมทีมอังกฤษมาก่อนเลยนะครับย้ายมาจากนาโกย่าแคมปัสเอทเนาะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็คุมทีมน่าจะประมาณปี 1996 1997 อะไรเงี้ยเขาอยู่ในปีแรกนะครับเขาก็พาทีมเนี่ยพุ่งจากอันดับ 5 ขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ทันทีแล้วก็ปีถัดมาเนี่ยก็พาทีมได้แชมป์เลยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสุดยอดมากๆเลยเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับทั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็แข็งแกร่งมากๆนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะที่ผมบอกว่าเราจะสังเกตว่าเห็นว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยครับ มันช่วยให้เราก้าวหน้าได้ถ้าหากที่เรายอมรับมันเนาะยอมรับนักเตะยอมรับกฎยอมรับวิธีการคิดใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าสโมสรไทยหรือว่าทีมชาติไทยเนี่ยสามารถที่จะเอาเรื่องของการยอมรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับไปปรับใช้ได้เราก็น่าจะยิ่งพัฒนาดีขึ้นได้กว่าปัจจุบันอีกเนาะคือปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเรามีมุมมองแบบนี้ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยครับสามารถจะพัฒนาได้ยิ่งมากขึ้นไปอีกนะครับนี่คือเรื่องที่1เนาะเรื่องที่2นะครับยังต่อเนื่องกับเรื่องเมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงนะแต่ผมอยากจะพูดในอีกมุมนึงก็คือ ถ้าเราก้าวหน้าเมื่อการเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแต่มันยังไม่ได้บอกเราหรือมันยังไม่ได้การันตีเรานะว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดในประเด็นที่2ก็คือความสำเร็จที่ยั่งยืนย้ำนะครับว่าเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน มันมามักจะมาจากการปรับตัวให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวผมขอพูดซ้ำอีกทีตรงนี้แล้วกันเนาะความสำเร็จที่ยั่งยืนมันมักมาจากการปรับตัวให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆคนถ้าเรานึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดเนี่ยก็ต้องยอมรับกันว่าคงไม่มีใครเกิน เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนาะเหตุผลก็เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีมาปัจจุบันก็ 17-18 ปีแล้วนะครับแล้วก็เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยเป็นคนที่คุมทีมนะครับ20 กว่าปีแล้วสิขอโทษที เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยคุมทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับทั้งหมด20 ปีนะครับคือจริงๆมีก่อนหน้านั้นเนาะแต่เขามาเริ่มคุมในยุคที่เป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับ 20 ปีโดยประมาณเนาะ 20 ฤดูกาลใน 20 ฤดูกาลเนี้ยครับเซอร์อเล็ก คว้าแชมป์ไปทั้งหมด 13 ฤดูกาลนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดขออภัยด้วยเนาะ หมายความว่ายังไงนะครับใน 20 ปีที่เขาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีแค่ 7 ครั้งเท่านั้นเองนะครับที่แชมป์เป็นของทีมอื่นที่ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ถ้าเราเอาแผนการเล่นของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในปีที่ได้แชมป์ปี 1992 ฤดูกาล 1992 1993 มากาง เทียบกับปีสุดท้ายที่ท่านเซอร์ลงจากตำแหน่งลงจากบัลลังก์เนี่ยนะครับอย่างสง่างามในปี 2012-2013 เนาะ มันจะคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะว่าในยุคแรกเนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันใช้แท็กติกที่คล้ายๆกับสไตล์ดั้งเดิมของอังกฤษก็คือ 4-4-2 ใช่ไหมแล้วก็อาจจะกองหลังฟูลแบ็กอาจจะไม่ได้เติมเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นจุดเด่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วแหละว่าเป็นการ cross บอลเข้าไปในอันนี้แล้วก็ให้กองกลางทำประตูเนาะแต่ยุคนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับแชมป์ในปี 1994 1995 นะครับก็คือแบล็กเบิร์นคนที่แย่งแชมป์ค่อมกลางไปเนาะแทนที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ 5 ปีรวดนะครับปีที่เสียแชมป์ไปเนี่ยเสียให้แบล็กเบิร์นเนี่ยครับแบล็กเบิร์นเนี่ยมีความเป็นทีมที่มีสไตล์ค่อนข้างจะไปทาง เขาเรียกว่า traditional อังกฤษอะครับเนอะเป็นอังกฤษที่เป็นแบบดั้งเดิมเลยเนาะก็คือเพราะว่าเขาถูกคุมทีมด้วยเซอร์เคนนี่ดัลกลิชใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นผู้อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเก่านะครับซึ่งสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยก็คือมีหน้าต่ำหน้า2ตัวเลยเนาะหน้าเป้าแล้วก็ cross เข้าไปคู่กองหน้าของแบล็กเบิร์นในสมัยนั้นที่คว้าแชมป์นี่ก็เรียก SAS นะครับก็คือ Shearer and Sutton นั่นเองเนาะแล้วก็ปีกก็โยนเข้าไปเพื่อจะให้ ชัตซัตตันกับเชียเลอร์เนี่ยเขาทำประตูใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตว่าสไตล์การเล่นของ Manchester United ในปี 1992 เนี่ยก็เริ่มแตกต่างแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับอีกทีนึงเนี่ยเป็น 4-5-1 หลังจากที่เซอร์พบว่า 4-4-2 ในแบบดั้งเดิมเนี่ยนะครับต่อให้มีหน้าต่ำแบบสไตล์เอริกคันโทนาหรือพอสโกในยุคถัดมาเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งว่ามี แอดดี้โค มีเดอะไวท์ยอร์กนะครับมันก็ประสบความสำเร็จได้ประมาณหนึ่งเนาะแต่ว่าเขามักจะพบว่าเขาแพ้มากกว่าที่เขาชนะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองนะครับมาใช้ระบบ 4-5-1 เนาะซึ่งก็ได้รับเสียงเขาเรียกว่าวิจารณ์หนักมากเนาะ 4-5-1 work มากในยุโรปแต่ว่าผลงานแย่มากๆเลยเวลาที่เอามาเล่นในพรีเมียร์ลีกถ้าใครติดตามได้เนาะยุคที่ฟานนิสเตอรอยนะครับถูกซื้อเข้ามาแล้วก็เป็นกองหน้าเดี่ยวใช่ไหมถ้ายังพอจำได้นะครับก็เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ปรับตัวเอง1รอบนะครับเป็น 4-5-1 แล้วก็การจากไปของรุดฟานนิสเตอรอยนะครับก็ทดแทนด้วย3กองหน้าที่ผมเชื่อว่าเป็น1ใน3กองหน้าในดวงใจของแฟนผีแดงเลยเนาะก็คือโรนัลโดนะครับรูนี่แล้วก็คาร์ลอสเตเวสแล้วก็มี ดิมิทาเบอร์บาตอฟเนาะแต่ผมจำชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ มาเป็น4กองหน้าเนาะแล้วก็3ตัวนี้ก็เล่นกันอย่างอิสระนะก็สังเกตว่าก็เปลี่ยนเป็น 4-3-3 นะครับแล้วก็ก่อนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะวางมือเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ 4-3-3 เสียทีเดียวบางทีก็ 4-2-3-1 พอนึกภาพออกนะครับซึ่งอันเนี้ยมันสะท้อนเลยว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ยมันมาจากการที่เราอะยอมปรับตัวจากความเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเนาะคือ เราแค่ยอมรับแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงแล้วเราแค่ก้าวหน้าเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่พอเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะสำเร็จอย่างยั่งยืนเนี่ยครับเราจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเนาะจริงๆถ้าบอกว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะยืนใช้แผนเดิมก็ได้นะครับคือไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วนะ อาจจะไม่สามารถที่จะครองแชมป์ได้อย่างยาวนานขนาดนี้แล้วก็ต่อสู้กับก็เรียกว่าคู่แข่งเนาะที่แบบเข้ามาในแต่ละรอบเนาะอย่างยุคแรกก็เซอร์เคนนี่ดาวกิชยุคถัดมาก็เป็นอาร์เซนวิงเกอร์เนาะยุคถัดมาก็กลายเป็นโจเซ่มูรินโญ่ใช่ไหมครับซึ่งกว่าที่เขาจะแบบเจอกับคู่แข่งแล้วก็เอาชนะได้เนี่ยครับเขาก็ต้องยอมปรับเปลี่ยนตัวเองเช่นเดียวกันนะ เรื่องสุดท้ายแล้วกันนะครับวันนี้ที่ผมอยากจะพูดนะครับในมุมว่า โอเคแล้วถ้าเราจะเรียนรู้ได้เนี่ยนะครับจากพรีเมียร์ลีกจากหนังสือเล่มนี้ผมเชื่อว่าหนึ่งสิ่งที่น่าจะช่วยให้เราพัฒนาได้ยิ่งกว่าเดิมซึ่งผมเชื่อว่ามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ Data สำคัญไม่แพ้ทักษะนะครับจากการที่ผมก็ติดตามข่าวบอลไทยอยู่บ้างเนาะเราจะให้ความสำคัญเรื่องของทักษะของนักเตะให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายซึ่งก็ดีมากๆนะครับแต่ในหนังสือ The Mixer เนี่ยเขามีพูดเอาไว้ว่าผู้จัดการทีมที่เก่งกาจส่วนใหญ่ในยุคหลังๆเนาะใช้คำว่ายุคหลังๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการเก็บข้อมูลเนี่ยเยอะมากนะครับยกตัวอย่าง2คนแล้วกันเนาะในยุคที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกยุคนึงอย่างรวดเร็วนะครับจากยุคที่แบบว่ายิงสะบั้นหันแหลกเนาะยิงแบบฆ่ายิงมายิงกลับไม่โกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่เขาเรียกว่ามีความนิยมสูงสุดเพราะว่าอัตราการยิงประตูต่อเกมเนี่ยสูงมากๆเมื่อเทียบกับลีกอื่นๆนะโดยเฉพาะอิตาลีอะไรพวกเนี้ยนะครับ อังกฤษเนี่ยครับก่อนที่ผู้ชาย2คนนี้จะเข้ามาในปี 2004 เนี่ยอัตราการยิงประตูต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.66 ลูกต่อเกมนะครับรวม2ทีมแล้วเนาะ แต่หลังจากที่โจเซ่มูรินโญ่แล้วก็ราฟาเอลเบนิเตสนะครับเข้ามา ครองเขาเรียกว่าครองเกมของเมืองก็ได้เนาะ อัตราการยิงประตูต่อเนื่องเนี่ยมันลดลงนะครับคือ2คนนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของแท็กติกโดยใช้ Data ในการวิเคราะห์นะครับ2คนนี้ก็ทำยังไงนะครับจริงๆหลายคนอาจจะพอทราบอยู่แล้วว่าราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยเก่งมากๆในเรื่องของแท็กติกเนาะเขาก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อแท็กติกนะครับที่เขาสามารถที่จะแบบจะพลิก จากการที่โดนมิลานเนี่ยนำ 3-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมครับแล้วเขาก็ปรับแท็กติกนะครับจนกลับมาตีเสมอได้นะครับ 3-3 ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ความทรงจำในฟุตบอลยุโรปเนาะ ราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยครับก่อนจะมาคุมลิเวอร์พูลเนี่ยก็เริ่มต้นศึกษาเก็บวิดีโอการแข่งขันเนาะมีทั้งแบบที่เป็น full match แล้วก็เป็นรายบุคคลแล้วก็เป็นรายอีเวนต์นะครับ full match ก็คือเก็บทั้งแมตช์เลยใช่ไหมแล้วก็รายบุคคลก็คือจับเฉพาะแค่บางคนนะว่าคนนี้เล่นเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีรายอีเวนต์ก็คือแบบช่วงเตะมุมช่วงทำฟรีคิกอะไรพวกนี้หรือว่าเป็น open play อะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาก็จะเก็บเป็น stat เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการจะเล่าเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับลักษณะแบบนี้การเล่น play แบบนี้เขาก็จะเอาไอ้วิดีโอพวกนี้นะครับมาให้นักเตะเนี่ยดูนะ ในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ประหลาดใจมากเลยว่าแบบเฮ้ยราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยห้องทำงานของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยวิดีโอแล้วก็แบบมีข้อมูลอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเนาะอีกหนึ่งคนที่เราอาจจะนึกไม่ถึงว่าเขาใช้เนี่ยก็คือแซมอาราไดนะแซมอาราไดก็เป็นอีกหนึ่งคนเช่นเดียวกันที่หนังสือเล่มนี้บอกว่าเป็นคนที่ชอบเก็บข้อมูลสถิติเยอะมากนะครับเป็นเพียงไม่กี่คนในยุคแรกๆที่ใช้แล็ปท็อปในการพูดคุยกับผู้คนเนาะถ้าใครติดตามยุคที่แซมอาราไดคุมทีมโบตันเราจะเห็นว่าเขาขึ้นไปอยู่บน stand เนาะแล้วก็ใช้โทรศัพท์หรือใช้หูฟังคุยกับทีมของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือยุคสมัยที่เป็นหลังปี 2000 มาเนี่ยการเก็บ Data เนี่ยสำคัญมากๆนะครับราฟาเอลเบนิเตสก็เป็นหนึ่งคนที่นำไอ้เรื่องเนี้ยเข้ามาสู่วงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างจริงจังเนาะจริงๆอาจจะมีก่อนหน้าแล้วนะครับแต่ว่าราฟาเอลเบนิเตสก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้เรื่องนี้อย่างจริงจังเนาะผมพูดถึงราฟาเอลเบนิเตสที่มาจากบาเลนเซียแล้วก็ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลไปแล้วก็คงต้องพูดอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่มาจากปอร์โต้เนาะด้วยการล้มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็พาปอร์โต้ไปเป็นแชมป์เลยคนนั้นก็คือมูรินโญ่เนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่ทำให้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยยอมไม่ได้นะครับเลยต้องเปลี่ยนตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะล้มเชลซีของมูรินโญ่นั่นเองนะครับมูรินโญ่นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการอย่างแท้จริงเนาะสองคนนี้มีลักษณะคล้ายกันคือเน้นวินัยแล้วก็เน้นแท็กติกมากกว่าทักษะนะครับวินัยของพวก จอห์นเทอร์รี่วิลเลียมกัลลาสอะไรพวกนี้นะครับก็มาจากการที่มูรินโญ่เนี่ยครับ record วิดีโอเช่นเดียวกันนะครับวิธีการคุมทีมของมูรินโญ่เนี่ยน่าสนใจมากเลยก็คือว่า ก่อนเกมเนี่ยครับทุกๆสัปดาห์เนี่ยนะครับเขาจะมีการวางแผนอย่างละเอียดมูรินโญ่เป็นคนที่ ไม่เอาตัวเองเป็นตัวตั้งนะครับไม่เอาทีมตัวเองเป็นตัวตั้งแต่ว่าจะเอาปรับแท็กติกตามสไตล์การเล่นของคู่แข่งนะครับเขาจะเป็นคนที่ศึกษาคู่แข่งเนี่ยอย่างละเอียดมากนะครับศึกษาละเอียดเบอร์ไหนเนาะก็คือแบบจะมีการทำการบ้านหนักมากนะครับแล้วก็จะมีแผนการเล่นสำหรับนักเตะแต่ละคนเพื่อจะให้เล่นกับทีมที่ตัวเองจะต้องแข่งเจอกับคู่แข่งเนี่ยครับที่แบบเขาเรียกว่าได้แบบ perfect 100% เลยเนาะนะฮะเขาจะล่วงหน้าบอกลูกทีมนะครับมีเอกสารอธิบายว่านักเตะที่ตัวเองจะต้องเจอเนี่ยเป็นยังไงมีวิดีโอของคนคู่แข่งนะครับให้นักเตะเนี่ยได้ดูได้ศึกษาเนี่ยว่าเล่นยังไงนะครับอธิบายแผนอธิบายวิธีการรับมือนะครับวันถัดมาหลังจากที่อธิบายเสร็จเนี่ยก่อนแข่งเขาก็จะมีการซ้อมเนาะก็คือเหมือนให้ทีมนึงเนี่ยจำลองว่าเป็นคู่แข่งแล้วก็ทีมที่จะเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยครับก็ซ้อมเล่นเสมือนจริงไปเลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเชลซีเนี่ยครับในยุคสมัยแรกๆของมูรินโญ่นะฤดูกาลแรก 2004-2005 เนี่ยเขาถึงได้เสียประตูน้อยมากๆนะครับถ้าใครติดตามสถิติเชลซีในยุคปี 2004-2005 ของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยครับเสียประตูแค่ 15 ลูกจาก 38 นัดนะครับบ้าไปแล้วนะครับเล่นได้ยังไงนะครับคือ 2 นัดเสียลูกหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ไม่เสียประตูถึง 1,025 นาทีนะครับเก็บ clean sheet ปีเตอร์เช็คเนี่ยเก็บ clean sheet ไปทั้งหมด 25 นัดจาก 38 นัดนะครับก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงได้แชมป์เนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่ผมคิดว่าการเก็บ Data ผมลืมพูดไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยครับใช้ Prozone Prozone คืออะไรก็คือเรื่องของการเก็บ stat แบบละเอียดแต่ว่าไม่ได้เก็บกับทีมตัวเองนะครับแต่ว่าเก็บ กับคู่แข่งเนาะคือเอา Prozone นะครับหรือว่า เขาเรียกว่าทีมที่ไว้ไปเก็บ Data เนี่ยใช้เก็บกับคู่แข่ง พอผมพูดเรื่องนี้ผมขอพูดอีกเรื่องนึงแล้วกันก็คือว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ The Mixer เนี่ยเขาได้ Data ที่แน่นมากๆเลยถ้าใครชอบเรื่องสถิติอะไรเงี้ยหนังสือเล่มนี้ก็ดีมากๆนะครับเขาบอกว่า คุณไมเคิลคอกส์คนเขียนเนี่ยก็บอกว่าเขาไปขอ Data จาก Opta เนาะ Opta ก็คือเป็น บริษัทหรือเป็นหน่วยงานหนึ่งเนี่ยที่ทำหน้าที่เก็บสถิติทั้งหมดที่เกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเขาพากอะไรพวกนี้มันก็จะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่บอกว่าวันนี้ เขาเรียกว่าสตีเวนเจอราร์ดเล่นครบ200นัด300นัดคำถามใครเป็นคนเก็บนะครับก็คือ Opta เนี่ยนะครับเป็นคนเก็บเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยคือข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่พอเก็บแล้วเนี่ยมันจะเห็นอะไรบางอย่างเห็นรูปแบบการเล่นเห็นวิธีการเล่นเห็นเทรนด์อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยครับถ้าเราบอกว่าโอเคราฟาเอลเบนิเตสเข้ามาโจเซ่มิรินโญ่เข้ามาใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่มี stat ว่าการเข้ามาของสองคนนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลบ้างเราอาจจะเขียนอย่างนี้ไม่ได้เนอะว่าเฮ้ยก่อนมาเนี่ย 2.266 ประตูต่อเกมนะแต่ว่ามันลดลงมาเรื่อยๆเหลือ 2.5 2.4 นะอะไรเงี้ยนะครับเรื่องพวกนี้เกิดจากการที่ใช้ Data ให้เป็นประโยชน์นะครับ คำถามก็เลยย้อนกลับมานะว่าตอนนี้เราก็มี Data อยู่แล้วละผมเชื่อว่าแต่จะดีกว่านี้ได้อีกมั้งเนาะถ้าเราสามารถที่จะใช้ Data นี้ให้มันเกิดประโยชน์กับทั้งวงการฟุตบอลได้เลยนะครับนี่คือ3เรื่องที่ผมคิดว่าผมอ่านแล้วผมอยากจะเชื่อมโยงเพื่อให้ชวนพวกเรานะครับคิดต่อกันว่าเอ๊ะแล้วเราในฐานะที่เป็นแฟนบอลนะครับหรือว่าคนที่อาจจะมีส่วนร่วมกับการพัฒนาทีมชาติไทยของเราสโมสรไทยของเราเนี่ยครับเราจะ สามารถจะไปต่อยอดอะไรได้บ้างเนาะผมทวนอีกทีนึงนะครับ1คือความก้าวหน้า มาจากการยอมรับการเปลี่ยนแปลง2นะครับก็คือความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ยมันมาจากการปรับตัวให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องแล้วก็3นะครับก็คือ Data เนี่ยสำคัญไม่แพ้ทักษะเลยทีเดียว วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Podcast นะครับช้างศึกสรุปให้นะครับหนึ่งในรายการของช้างศึกพอดแคสต์และเดี๋ยวพบกันใน episode ถัดไปผมจะเอาเรื่องดีๆจากหนังสือดีๆนะครับเพื่อให้พวกเราทุกคนคนรักกีฬาที่ชอบพัฒนาตัวเองได้ฟังกันครับสวัสดีครับ
มากกว่า passion มากกว่าฟุตบอล และนี่คือ ช้างศึกPodcast